นี่พี่น้อง หลังจากที่สาวอ้อมไปเก็บมาแล้ว มื้อต่อมาเฒ่าแก่ก็ไปตัดมาเบิดเลยเด้จ้า เฒ่าแก่ไปเก็บมาเบิดเลย นี่หัวนี่ข้างล่างอ้วนๆ จ้ะพี่น้อง หัวงามดีดี สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอ้อมสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหัวบูที่สาวอ้อมปลูกไว้หลังเฮ้าจ้า อันนี้เป็นบูที่สาวอ้อมปลูกกับเฒ่าแก่เนาะจ้า ปลูกไว้กินนำกันจ้า นี่หัวงามๆ เลยเด้จ้าพี่น้อง หัวบูนี่ คนเกาหลีนี่สินิยมปลูกช่วงประมาณก่อนสิเข้าหน้าหนาวจ้าพี่น้อง พอถึงหน้าหนาวถึงเดือน 11 นี่ คนเกาหลีส่วนมากก็สิถอนกันจ้า ถอนแล้วก็ไปเฮ็ดแนวกินนี่ สามารถใช้เฮ็ดแนวกินได้ทั้งส่วนหัวบู แล้วก็ส่วนใบเด้จ้าพี่น้อง ใบนี่สิเป็นการถนอมอาหารเนาะ สิเอาไปตากแดดจ้า สิไปล้างดีๆ แล้วก็ตากแดด พอช่วงฤดูหนาวของเกาหลีนี่มันสิหนาวโดนเด้จ้าพี่น้อง ก็สามารถมีกินได้ตลอดหนาวเลยเด้จ้าพี่น้อง กินจนไปฮอดหน้าร้อนเลยจ้า เพราะว่าคนเกาหลีนี่มักกินผักดีอีหลีจ้าพี่น้อง นี่จ้า โอ้ย หัวบูหัวงามๆ เลย สาวอ้อมสิลองมาถอนเบิ่งจักสองสามหัวเนาะจ้าพี่น้อง นี่ หัวแรก งามๆ เลยจ้า ส่ำนี้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเด้อจ้า พร้อมที่สิถอนไปเฮ็ดแนวกินได้แล้วเนาะ เบิ่งนี่จ้า มันสิมีส่วนที่ลงไปข้างล่างนำประมาณจักนิ้วสองนิ้วนี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ สาวอ้อมก็สิโยกโยกแบบนี้เนาะ ก็สามารถถอนออกมาได้ง่ายเลยจ้า นี่หัวงามๆ แบบนี้เลยจ้า หัวบูนี่สิมีหลายแบบเนาะพี่น้อง แบบยาวๆ จ่อยๆ ก็มี หรือว่าแบบหัวใหญ่กว่านี้ก็มีจ้า มีประมาณ ที่สาวอ้อมเคยเห็นนี่ประมาณสี่ห้าพันเลยล่ะจ้าพี่น้อง นี่มาเบิ่งหัวนี่กันจ้าพี่น้อง งามๆ เลย สาวอ้อมก็สิโยกโยกแบบนี้จ้า โยกโยกแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมา นี่ ดึงขึ้นมาได้ง่ายจ้าพี่น้อง นี่หัวที่สองงามๆ จ้า สาวอ้อมว่าสิเอาไปต้มจืดเนาะ คนเกาหลีนี่ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดกิมจิเด้อจ้า ตรงหัวบูนี่ เฮ็ดกิมจิ สามารถกินได้โดนเป็นปีเลยล่ะจ้า เวลาที่เฮ็ดกิมจินี่จ้าพี่น้อง นี่หัวที่สามถอนกันจ้า นี่หัวนี่ข้างล่างอ้วนๆ จ้าพี่น้อง หัวงามดีดี สาวอ้อมสิถอนไปประมาณจักนี่ล่ะจ้า สามหัวก็พอจ้ามื้อนี้ อีกบ่กี่มื้อนี่ก็น่าสิได้ถอนเบิดแล้วจ้า เพราะว่าเฒ่าแก่ว่ามันพอถอนแล้วเนาะ นี่หัวงามๆ เบิ่งใบงามๆ นี่บ่ถิ่มเด้อจ้าพี่น้อง นี่วิธีการตัด สาวอ้อมบ่ได้เอามีดมาเนาะ สิใช้กรรไกรตัดให้เบิ่งจ้า นี่ เขาสิตัดตรงหัวออกไปนิดนึงเพื่อที่บ่ให้ใบแยกออกจากกันแม่จ้า นี่ นี่ใบมันก็สิติดกันเป็นพวงมาแบบนี้ เวลาคนเกาหลีเอาไปตากเนาะพี่น้อง ก็สิตากได้เด้อจ้า ตากได้โดยที่ใบบ่หลุดเลย นี่แหละ ก็สิเอาไปล้างแล้วก็ตาก ตากแดดแห้งๆ แล้วก็เก็บไว้กินได้โดนเป็นปีเลยจ้า นี่ส่วนหัวที่ตัดไปแล้วก็สิเป็นแบบนี้ละจ้า นี่สาวอ้อมได้มาสามหัวจ้าพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะ หลังเลิกงานสาวอ้อมปิดเฮ้าแล้ว สาวอ้อมก็เลยเก็บหัวบูมากินจ้า นี่พี่น้อง หลังจากที่สาวอ้อมไปเก็บมาแล้ว มื้อต่อมาเถ้าแก่ก็ไปตัดมาเบิดเลยเด้จ้า เถ้าแก่ไปเก็บมาเบิดเลย นี่แล้วเถ้าแก่ก็ตัด แล้วก็มาตากเรียงกันไว้แบบนี้จ้าพี่น้อง พุ้นนะ ได้บักหลายเลยเด้จ้า โอ้ย ตาสะออนแฮงพี่น้อง เกาหลีนี่เขาเจ้ามักกินผักคักคักจ้า นี่ล่ะ นี่งามๆแบบนี้เลย นี่จ้า ส่วนที่ว่าเก็บมาแล้วก็ตัดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่หัวอ้วนๆแบบนี้ล่ะจ้า ตรงหัวมันก็สิเป็นฮอยที่ตัดออกไปเนาะ เพื่อเอาใบไปตากจ้า นี่งามๆได้หลายๆแบบนี้ กินได้เป็นปีเลยเด้จ้า นี่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า